สัตว์ตัดชีวิตคนเกิดมาอายุสั้นเพราะเป็นคนมักฆ่าสัตว์ตัดชีวิตข้อสองคนเกิดมามีโรคภัยไข้เจ็บมากมายเพราะเป็นคนเบียดเบียนรังแกสัตว์คนเกิดมาไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเลยเพราะเป็นคนไม่เบียดเบียนรังแกสัตว์ข้อสามคนเกิดมาผิวสวยผิวงามผิวดีชาติปางก่อนเป็นคนไม่ขี้อิจฉาริษยา
ฮัลโหลฮัลโหล
ลำดับต่อไปนี้กระผมอาจารย์ณรงค์จันเชื้อข้าราชการบำนาญประธานสหกรณ์ออมทรัพย์ครูเพชรบูรณ์จำกัดจะพร้อมกับคณะพราหมณ์ได้ได้เริ่มประกอบพิธีลำดับต่อไปนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีและท่านสาธุชนทั้งหลายและท่านที่อยู่ทางบ้านนำมือขวาทับมือซ้ายหงายมือวางไว้ที่หน้าตัก ค่อยๆหลับตา ขอบุญบารมีที่ข้าพเจ้าได้นั่งเจริญวิปัสสนาในครั้งนี้ จงบังเกิดมีแด่บิดาของข้าพเจ้าจงบังเกิดมีแด่มารดาของข้าพเจ้าจงบังเกิดมีแด่สามีของข้าพเจ้าจงบังเกิดมีแด่ภรรยาของข้าพเจ้าจงบังเกิดมีแด่ลูกๆของข้าพเจ้าจงบังเกิดมีแด่หลานของข้าพเจ้าจงบังเกิดมีแด่พี่น้องของข้าพเจ้าจงบังเกิดมีแด่เจ้ากรรมนายเวรตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลายที่อยู่บนมนุษย์โลกและเทวดาโลกจงมารับส่วนกุศล
สวัสดีลูกเพจทุกท่านนะครับขออนุญาต ขึ้นไลฟ์แล้วก็ขออภัยด้วยที่เมื่อกี้นี้ มีสัญญาณเน็ตหลุดนิดหน่อยนะครับอาจจะต้องขึ้นไลฟ์อีกรอบหนึ่ง
ที่ข้าพเจ้าได้นั่งเจริญวิปัสสนาในครั้งนี้ลำดับต่อไปนี้
ตอนนี้อีจันอยู่ที่บริเวณจังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอ
จะได้เริ่มประกอบพิธีณ กาลบัดนี
เมือง้ นะครับอยู่ในงานประเพณีอุ้มพระดำน้ำ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะคุณผู้ชมครับ ซึ่งในช่วงเช้านั้นก็เป็นพิธีบวงสรวงเทพพยดานะครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงเย็นจะมีการนำพระพุทธมหาธรรมราชาที่จะแห่รอบเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับคุณผู้ชม อีจันนำบุญใหญ่มาฝากลูกเพจทุกท่านนะครับสามารถพิมพ์สาธุเข้ามาได้นะฮะ
โอ
นี่ก็เป็นพิธีบุญในจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
พระพุทธมหาธรรมราชา วชิระ ผู้นำทัพพระพิจิกา อาเพเต อานุราคันตุ อโรคเยนะ สุเทนะจา เอเตนะอาจวัจเจนะ โสติเต โหตุสัพพทา
นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัส สะภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมา สัม พุทธัสสะนะบัดนี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าประดิษฐาน นมัสการอัญชุลีพระนมน้อม ขึ้นเหนือเสียงสิโร โร เทพพยดาเจ้าจงเปรมปรี พระโมทมโนสารสารา จังเดิมแห่งองค์พระมหากษัตริย์ อริยวงศ์อันเรืองเดช อีกหา ผู้ไทยเทเวศทั่วทิศา สาธุ สันเทอยู่ในช่องชะกามาพจรสวรรค์ กาเมอยู่ในกามภพอันจังหวัดวงจารูเปเทพยดา จะเอาดำรงอยู่ในรูปภพฮิริสิกรตเตอยู่ในห้องมหัลลภ สิ่งของเขตและคน เขา จะอันตริเทเทพยดาจะเอาอยู่เหนือแน่น ในอากาศวิมานเนอยู่ในวิมานมหรัตนา มนเกียรติทองทีเประเทเทพยดา จะเอาอยู่ใต้พิชัยราชรถแก้วเรือหลวง จะพาเมเทพยดาจะเอาทั้งปวงที่อยู่ บ้านน้อยและเรือนใหญ่ตามรั้ว และมหาเนเทพยดาจะเอาที่สิ่งสถิต อยู่บนต้นไม้พฤกษาสารเคหาวัดหุ่งยี่เขตเทพยด เจ้า อาศัยตามบ้านเรือนไรและโรงงาน ภูมิมาเทพยดาเจ้า อาศัยเขตพื้นภูมิภาคจายันตุ เทวา เทพยดา เจ้า ทั้งหลาย วันนี้ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญท่านให้เสด็จ ลงมาสโมสรประชุมช่วยชราธาพระวิสาเมเทพยดาเจ้าที่อยู่ในหัวเหวพาง ทั้งฝั่งน้ำและบนบกมีได้เสมอกันยักษ์ ขันธพนาคาชัยแต่ เขานั้นอีกทั้งยักษา ผลพันและนาคราชผู้เป็นใหญ่ ติทันตาสันติเกยังเทพยดาเจ้า ที่มีความโศกตกตำบลมณีวานพระวจนังอีกทั้งฤาษี มุนีอินาทุกแห่งหนท่านที่มีศักดิ์สิทธิ์ฤทธิรนด้วยตบะเดชะสาธโวน ผู้ก่อนเทพยดาเจ้า ทั้งหลายทั้ง ปวง ไม่จงกระเสมสันตามอันดับสุนันโตเจ้าเงียโสสดับ อาจอัลลัมเลอธรรมสวนากาโลซึ่งธรรมของพระพุทธเจ้านี่แหละแสนประเสริฐในโลกี อายามพระทันตาวันนี้ข้าพเจ้า จะขออัญเชิญท่านให้ลงมาช่วยอวยพรแด่ข้าพเจ้าทั้งหลายที่ได้เข้าร่วมพิธีในวันนี้ขอจงประสบผลไทยในการต่อไป สี่สี่วรมหามวุฒิ เทพยดาเจ้าและมนุษย์เออกระเริกวิสนันทาพเจ้าขออัญเชิญบายสี อันอุดมงามในโลกสมมติให้ไกลเพศทันทิสา ปาโมกลังเกตเข้าสุเมรุราชเข้า สหัมบดีพรหม ประสาทประสิทธิ์ไว้สำหรับมงคลการบัดนี้ข้าพเจ้าขอนบน้อมอัญชุรีขอเทพยดาเจ้า จงเปรมปรีกระเสมสี ขออัญเชิญเสด็จลงมารับเครื่องสังเวยพรีกรรมอันข้าพเจ้าทั้งหลายน้อมนำมาถวายขอนมัสการพระอินทร์ผู้อธิบดีผู้มีมหิทธิฤทธิ์เดชาจงมาสถิตณอาจอันโอลาดวิจิตรบรรจงสู่มณฑลตำแหน่งราชวัตรขัดมนเทียนทองซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายตกแต่งมาถวายและมีเมตตารับเครื่องบูชา บุพามาลาเครื่องบายสี อันเรืองรองรอยกรองแซมประดับบุพาอาชาติอันอุดมงามอันข้าพเจ้า ทั้งหลายน้อมนำมาถวาย ในวันนี้ขออัญเชิญพระวยทัตที่ดูแลวัดไตรภูมิแห่งนี้จงถวายสวัสดีแด่ท่านผู้เป็นประธานพร้อมด้วยท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายให้เกษมสำราญสถาพรจงเจริญชนมายุบรรลุดังความปรารถนา ทางโรคาอย่าได้แผ่วพานให้เกิดความเดือดร้อนจงสถาพรเป็นสุขทุกเมื่อ
คุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นการพิธีบวงสรวงเทพยดาประจำ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับซึ่งเนื่องในประเพณีอุ้มพระดำน้ำ
สาธุ
พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคุณผู้ชมครับวันนี้อีจันนำบุญมาฝากลูกเพจทุกท่านนะฮะคุณผู้ชมใครที่เข้ามารับชมก็สามารถพิมพ์สาธุกันได้นะครับหรือว่าใครที่
สาธุ สาธุ นะโมพยามังคลัง
อยากจะมาร่วมงานนะครับตอนนี้งานจัดขึ้นในวันที่สิบ
ภูมิเทวะนะสัพพะวันจันยัง
ถึงสิบเก้าตุลาคมนะครับก็ยังสามารถเดินทางเข้ามาร่วมงานกันได้อยู่นะคุณผู้ชมครับ
สัพพโท
นะ
นัง
เป็นพิธีบวงสรวงในช่วงเช้าซึ่งเดี๋ยวช่วง
ติ ติเทพยาวิโยทิยามัง
ห้าโมงเย็นนี้นะครับก็จะมีการนำพระพุทธมหาธรรมราชาไปแห่รอบเมือง
มาเหตุนัง วันังวิสุทธิเท
ในจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะคุณผู้ชม
สัพภูมิพัฒ สังเทวาตุ
ใครที่อยู่บริเวณใกล้เคียงหรือว่าชาวบ้านในจังหวัดเพชรบูรณ์สามารถเดินทางมาร่วมงานกันได้
วาทินี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
นะฮะคุณผู้ชมครับ
ขอกราบไหว้วันทา ทุกท่านที่มา
อีจันนำบุญใหญ่มาฝากลูกเพจทุกท่านนะครับวันนี้
ได้ เชิญ ที่ได้จัดสรร ข้ากันสรรเสริญ ท่านผู้จำเริญ ด้วยบารมี ตั้งจิตที่มุก เจ้ากรุงภารี พระทูตเจ้าที่ ชัยยมงคล จงยารำไร เร่งให้เกิดผล ได้จัดเครื่องวน ตั้งไว้มากมาย พวกข้าพเจ้า น้อมกายถวาย ที่พระทางไป ขอภัยทั่วกัน ข้าพเจ้าทั้งหลาย เต็มใจจัดสรรถวายที่เทวันทุกท่านที่มา หัวหมูไหวสี ที่ทางเหล่ายา เป็นไก่ปูปลา กุ้งผาปลายำ ต้มแดงต้มขาวจัดเอามันตับตา มะพร้าวอ่อนกล้วยนาง มีคนต้องการ ผลไม้ห้าอย่างและรังโบราณทุกสิ่งสำคัญจัดอันนำมา ทางขนมหวานมันอันรสโอชาดูเนื้อผูคู่เชิญชูสูงชัน นมเนยเผือกมัน พบการพิธี ผู้ว่าปิดห้องเมืองท่านนายกเสกสรร ท่านเสกท่านสรร ด้วยของสารพัน นำมาถวายผู้ว่าคนนี้ นายกคนนี้ท่านที่หนักหนาพวกชาวประชาพากันเสรเสริญทำงานเหมือนคงซื่อต้องตัวกันเป็นที่ก้าวขานคุณงามความดีขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประสิทธิ์พรให้ทุกคนรวมใจ ในงานวันนี้ขอให้เกษมสุขทุกที่ว่าราตรีครอบครัวอยู่ดีมั่งมีเงินทอง ข้าพเจ้าทั้งหลายได้จัดเครื่องสังเวยที่ใช้มงคลเจ้ากรุงปารีตลอดจนทางของเทวาและสัมภเวสีทั้งหลาย ตลอดจนทั้ง ขอข้าพเจ้าขอให้ท่านทั้งหลายโปรดประทานพรเนรมิตผู้เสกอาหารเหล่านี้ให้กลายเป็นอาหารทิพย์และการมีทิพย์ญาณเพื่อจะได้รักษาโรคภัยไข้เจ็บของเราต่อไป และข้าพเจ้าทั้งหลายข้าพุทธขอเทพราและอาหารทิพย์เหล่านี้เพื่อจะได้แจกจ่ายรับประทานหรือเป็นทานและรักษาโรคภัยไข้เจ็บอายุวัฒนะประกอบด้วยสติปัญญาดีมีโชคมีวัฒนามีลาภนานาประก ขอพระองค์จงประทานข้าพเจ้าและอาทิตย์เหล่านี้ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สาธุ สาธุ สาธุอันหนึ่ง ทางจังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมกับสำนักงานเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ได้จัดงานประเพณีอุ้มพระดำน้ำประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก อันมีผู้ว่ากิจของเมืองและท่านนายกเสกสรรได้มาร่วมพิธีตลอดจนทั้งท่านหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนทั้งหลายในจังหวัดเพชรบูรณ์และฝั่งรายการตวทก็ดีได้มาร่วมพิธีในวันนี้ ขอเชิญเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเพื่อประทานพรให้การจัดงานในปีนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยอย่าได้มีอุบัติเหตุอย่าได้มีอุบัติภัยประชาชนทั้งหลายร่ำรวยอายุยืนยาวนานสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัพพะสุขีภวันตุเต
สา ธุ วันทิตวาอาจาริย ปะทังเมส การิยสัม พินทยายัง สัพพโทสังวินาศสันโต สิริเพทา ยาวิงโย ทิยามังมะเหสุงรัง ปะทวะสังวิสุทธิเทเวสัมโพธิภาสัง เค มันโต มารสิทธิโอมพระภูมิ พระธรณีกรุงภารีสห ปังริวา รายะเอหิเอหิสัทธา ยะอาคัจฉันโต ปริพนชันโต สวา หายะนะมาหิสิริสา นา โค ปะทวิยัง ป นิทา นันโต เทเมหิสุขะสัมปัฏฐา ปุระทิมัสมิงทิสาภะเค หตระโทจามหาราชา สัปปริวาราเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะอาคเนเย ทิสาภาเคภูตาเตปิตุมเห อนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะทักขินัสมิงทิสาภาเควิรุณหโก มหาราชาสัพปริวาราเตปิตุม เห อนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะหรติสมิงเนระติยังทิสา
ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวอีจันจะ
ภาเคมหา
พาไปดู
เท
องค์พระพุทธมหาธรรมราชา
วาเตปิตุมเห อนุรักขันต
พระคู่บ้านคู่เมือง
ุ
ในจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับคุณผู้ชมครับ
อ โร คเยนะสุเขนะจะปัจฉิมัสมิงทิสาภาเควิรูปโค มหาราชาสัปปริวาราเตหิตุมเห อนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะพายัสมิงทิสาภาเค
ซึ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่ก็คือองค์พระพุทธมหาธรรมราชา
นาคา เตปิตุมเห อนุรัก ขันตุอ
พระคู่บ้านคู่เมือง
โรคเยนะ
ในจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งเป็นองค์ที่ชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ก็จะ
สุเขนะจะอุตต อุต รสมิงทิสาภาเคกุเวโร
นำไป ทำประกอบพิธีอุ้มพระดำน้ำประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก
มหาราชาสัพปะ ริวาราเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะอิสานัสมิง
นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ก็เป็น ลักษณะแล้วก็โฉมหน้าของท่านนะ นะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้อีจันก็พามา
ทิสา
ที่เพจ
ภะเค
มารับบุญ
ยคาเตปิ
งานบุญใหญ่ในจังหวัดเพชรบูรณ์นะคุณผู้ชมครับ
ตุม เห อนุรักขันตุ
ซึ่งก็มีประชาชนที่เดินทางมา
อโรคเยนะสุเขนะจะ
หลากหลายพื้นที่แล้วก็หลากหลายคนนะครับหลายคนุก็
ส ปะ
ใส่สวมชุด
พยัญชนะ
เสื้อสีขาวนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เองช่วงเวลาห้าโมงเย็นเนี่ย
สัมปันนังปะริพุนชันตุ
ก็จะมีการนำองค์พระพุทธธรรมหาธรรมราชาเนี่ยนะครับ
โอมนะโม พุทธ รัตนังสรณังคัจฉามิ
ไปประดิษฐานแล้วก็ ไป
โอมนะโมธัมมรัตนังส
แห่รอบเมือง
รณังคัจฉามิ
จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับคุณผู้ชมครับ ในช่วงเวลาห้าโมงเย็นของวันนี้ซึ่งเดี๋ยววันที่สิบสี่นี้สิบสี่ตุลาคมเนี่ยนะครับก็จะ
โอ มนะโมสังฆรัตนังสรณัง
มีการ
คัจฉามิ
ทำประกอบพิธีประเพณีอุ้มพระดำน้ำซึ่งก็จะ
อุปริมัสมิงทิสา
นำเชิญ ท่านพระพุทธมหาธรรมราชาเนี่ย
ภาเคจตารโรเท
ไป อุ้มพระดำน้ำที่บริเวณแม่น้ำป่าสัก
วา มหาเทวา
ในจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับคุณผู้ชมครับซึ่งตอนนี้เนี่ย
จันโท จะสุริโย
ก็เป็นพิธีบวงสรวง ในช่วงเช้าก่อนนะครับคุณผู้ชม
จาอินโทจาพรหม พ พระมโนจาพุทธปฏิสันนา
อีจันนำบุญมาฝากลูกเพจทุกท่านนะครับสามารถพิมพ์สาธุรับบุญกันได้นะครับคุณผู้ชมครับ
ธัมมปฏิสันนาสังฆ ปฏิสันนาเตหิสมาคันตวาปริพุนชันโตหิโตจาสุรังโคจาเท
อ่ะและเดี๋ยวช่วงเย็น
วะเสโทจาเท
เวลาสี่โมงเย็นเราจะมาขึ้นไลฟ์อีกครั้งหนึ่ง
วะปุญญโกจา หิตังวาติทังวา
นะครับ เป็นกิจกรรมการแห่พระพุทธ
นิ
เป็นกิจกรรมแห่พระพุทธมหาธรรมราชาแล้วนะครับ
สินนังวาไสยนังวา
วันนี้อีจันก็หวังว่าลูกเพจทุกท่านจะ
ระติงวาทิวาวาสัพ
ได้รับบุญ ไม่มากก็น้อยนะครับ
พทารคันโต
แล้วเดี๋ยว วันที่สิบสี่เนี่ยเรามาเจอกันอีกนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ
มหาเท วา
สวัสดีครับ
ติ